ดินสวยราคาถูก แปลงไม่ใหญ่มาก ติดถนนคอนกรีต
ทำไมฟ้าสนุกอะไรนักหนา
เจ็บปวดเท่าไรรู้บ้างหรือเปล่า
โชคชะตาแต่อย่าเพิ่งดีใจจะบอกฟ้า
ว่า
จะตกจงจำ
เอาไว้
ไม่ว่าชีวิตต้องเริ่มต้นใหม่
พร้อมยัง
สักเท่าไหรแต่สักวันคงรู้กัน
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้โอจะพาทุกคนนั้นมาชมที่ดินสวยราคาถูกวิวสวยนะคะ ที่สำคัญคือตรงนี้เจ้าของน่ารักมากๆเลย เป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชนใครที่ได้ไปถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ออกมาอยู่ด้านหน้าที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะ แปลงไม่ใหญ่มากนะคะ และติดถนนคอนกรีตที่โอเดินอยู่ตรงนี้ น้ำประปาเข้าถึงแล้วไฟฟ้าเข้าถึงแล้วฝั่งตรงข้ามจะเป็นวิวทุ่งนา ซึ่งเราได้รับลมที่เย็นสบายทั้งวันเลย สิ่งสำคัญคือใครที่ต้องการมาอยู่จังหวัดนครนายก ทุกคนต้องการวิวเขา ซึ่งตรงนี้ตอบโจทย์ให้แล้วนะคะ และการเดินทางตรงนี้สะดวกสบายมากๆเลย ใกล้โรงเรียนใกล้วัดใกล้อบตนะคะ จากตรงนี้จะไปตัวอำเภอบ้านนาห่างกันเพียงแค่ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทุกคนพิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดเลยคือ หนึ่งไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวานะคะ ราคาที่ทางเจ้าของนั้นต้องการขายคือเป็นราคาเหมายกแปลงเลยคือ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทนะคะ รวมค่าโอนรวมภาษีรวมให้ทุกอย่างเลย พูดง่ายๆจ่ายเพียงราคาเดียวจบทุกเรื่องได้เลย เฉลี่ยแล้วตกตารางวาและเพียงแค่ สามพันสองร้อยแปดสิบสอง บาทเท่านั้นเองนะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้ถือว่าการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆ ตลอดเส้นทางที่เราจะเข้ามาถึงหน้าแปลงนะคะ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะห่างจากถนนใหญ่นะคะ ห่างจากถนนหมายเลขนะคะ ซึ่งเป็นถนนใหญ่เลยนะ สองศูนย์หนึ่งสาม เนี่ยเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเองเห็นไหมคะ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ยังไม่สำคัญเท่ากับนะคะ ที่ดินแปลงที่เราต้องการซื้อขายเนี่ยถมดินเสร็จแล้วล้อมรั้วทั้งสี่ด้านเรียบร้อยแล้ว รูปแปลงสวยมากๆ หน้ากว้างติดถนนประมาณ สิบแปด เมตร ความลึกจากด้านหน้าเข้าไปท้ายที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมตร ติดถนนคอนกรีตแบบนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่สุดยอดมากๆเลยและที่สำคัญคือมีเพื่อนบ้านที่น่ารักซ้ายขวาหน้าหลังเลยทีเดียว เอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมลักษณะของที่ดินแปลงนี้กันว่าเป็นยังไง ทุกคนพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมตามมาเลยค่ะ มาแบบเร่งด่วนมาแบบรอไม่ได้นะจ๊ะทุกคนต้องรีบเลย เมื่อเจอของดีราคาถูกแล้วนะ จะรอช้าไม่ได้ ที่ดินที่โอจะพาทุกคนชมนะ เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแพลนกลับมาให้ดู ให้ชมบรรยากาศฝั่งตรงข้ามก่อน ที่แน่ๆคือด้านหน้านะคะ มีน้ำมีไฟเรียบร้อยแล้วผ่านหน้าแปลงเรา แล้วก็ติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ในชุมชนนะคะ ฝั่งตรงข้ามบ้านเราคือจะเป็นทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ เรียกได้ว่าตรงนี้สูดอากาศได้เต็มปอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมองเห็นวิวเขา ที่ดินแถวนี้เขาขายกันในราคาหนึ่งไร่สองล้านห้าถึงสามล้านบาทนะคะ มองเห็นวิวเขาชัดๆนะคะนี่อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหม แต่ว่าแปลงนี้เจ้าของต้องการขายด่วน ในราคาที่เรียกว่าแถวนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ ใกล้จปรนะคะ ใกล้ตลาดเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย พิกัดตรงนี้อยู่ที่ตำบลบ้านพร้าวนะคะ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินของเราตรงนี้คือเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวาล้อมรั้วทั้งสี่ด้านเรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าจะเป็นคอนกรีตครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะเป็นเหล็กดัดครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ หน้ากว้างติดถนนนะคะ ประมาณ สิบแปด เมตร ความลึกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมตรนะคะ ลักษณะรูปแปลงคือสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวนิดหนึ่งนะคะ ซ้ายขวาจะมีเพื่อนบ้านเห็นไหมคะ แต่ว่าของเราเป็นส่วนตัวมากๆเลย ที่ดินถมเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ ทุกคน โอ้อยากจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมถึงด้านในแปลงเลย แต่ว่า ด้วยนะคะ สภาพหญ้าที่รกร้างมากๆนะคะ โอ้คงไม่อาจที่จะเดินเข้าไปได้ แต่ก็จะพยายามนะคะ พาทุกคนไปชมเป็นภาพมุมสูงเนาะว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะคะ เท่าที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นกล้วยเจ้าของนั้นได้มีการปลูกไว้นะคะ เต็มพื้นที่เลยเห็นไหม อ่า มีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลัง ใกล้ตลาดเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทุกคนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สิบ เมตร มีไฟฟ้าแสงสว่างหน้าแปลงนะคะ เสาไฟสายไฟผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นวิวทุ่งนาด้วย ก็ถือว่าสวยดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ระหว่างทางที่เราจะเข้ามาหน้าแปลงของเรานะ จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ตลอดเส้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยว่า อ่า ที่ดินของเราทางเข้าจะลำบากไหม เป็นลูกรังไหมนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆต้องยอมรับนิดนึงนะ ที่ดินในจังหวัดนครนายกใครที่มาซื้อมาอยู่เนี่ย เราต้องยอมรับในเรื่องของถนนแคบวัดเยอะนะคะ ถ้าใครที่รับไม่ได้เนี่ย ก็ต้องคิดเยอะๆ คิดนานๆ คิดดูดีๆนะคะ สำหรับแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่ห่างจากถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่งสาม เนี่ย เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเอง ห่างจากอบต.ศรีกะอางนะคะ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะคะ ห่างจากถนนสุวรรณสอนใหม่ สามจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ หรือว่าเราจะมาจากตลาดบ้านนาก็จะห่างกัน อันนี้คือเพื่อนบ้านนะคะ มาจากตลาดบ้านนาก็จะห่างกันนะคะ ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะคะ จากตลาดสด โรงเรียนจปรนะคะ แปดจุดแปด กิโลเมตรนะคะ หรือว่าจะมาจากเทศบาลนะคะ บ้านนาก็ สิบสอง กิโลเมตร โรงพยาบาลบ้านนาห่างจากตรงนี้ สิบสาม กิโลเมตร หรือใครที่จะมาจากนะคะ กรุงเทพเริ่มจากฟิวเจอร์ก่อนเนาะ ประมาณ เจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะคะ หรือจากอนุสาวรีย์ก็จะห่างอยู่ประมาณนะคะ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะ บ้านหนองลีห่างจากตรงนี้ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง ที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆนะคะ ตรงนี้ราคาเหมายกแปลงคือ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทนะคะ ถ้าเราจะคิดหารเฉลี่ยออกมานะคะ หนึ่งไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวาเนี่ย จะตกตารางวาละ สามพันสองร้อยแปดสิบสอง บาท หรือว่าตกไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยแปด บาท เท่านั้นเอง ทุกคนจะได้ที่ดินที่ไม่ต้องทำอะไรแล้ว พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้เลย แล้วก็ล้อมรั้วทั้งสี่ด้านเรียบร้อยแบบนี้ สวยๆ ดูดีแบบนี้นะคะ รีบมาดูรีบมาจองนะคะ ทุกคน หายากนะที่ดินรูปแปลงสวยๆ มีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลัง ตรงนี้เหมาะมากๆเลยนะ ที่เราจะทำเป็นรีสอร์ทที่พักตากอากาศนะคะ ส่วนตัวโอเนี่ยอยากจะเข้าไปด้านในมากๆเลยนะ แต่ว่า มันเดินลำบากอะทุกคน นี่เลย โอเคเลยค่ะ การพาชมก็น่าจะประมาณนี้เนาะ สนใจรีบมาดูรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันได้เลย โดยรวมของที่ดินทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณตามนี้เลย ท่านใดสนใจรีบๆเข้ามาดูเข้ามาจับจองมาเป็นเจ้าของกันเลยนะคะ ตรงนี้บอกได้เลยว่าราคาถูกเวอร์มากๆเลยนะคะ หรือว่าสนใจสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ